ผู้ว่าราชการจังหวัด ขอให้พี่น้องข้าราชการ ในแต่ละกระทรวง ไปเตรียมการซักซ้อมกันไว้ก่อน ถ้ากระทรวงไหน ปลัดกระทรวง ไม่มา เพราะติดหนี้บุญคุณคนแต่งตั้งคือทักษิณชินวัตรก็ขอให้รองปลัดที่อยากจะเป็นปลัดมาแทนก็แล้วกัน ถ้าอธิบดี กรมไหน ได้ดิบได้ดี เพราะทักษิณอุ้มชูมา แล้วไม่ยอม มาร่วมมือกับมวลมหาประชาชน ก็ขอให้ท่านรองอธิบดี ที่มีขีดความสามารถจะเป็นอธิบดีได้มาประชุมแทนก็แล้วกัน ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มา รองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่มีอนาคตจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดได้ โปรดมาแทนผู้ว่าราชการจังหวัดก็แล้วกัน ถ้าอัยการสูงสุดไม่มา ก็ขอให้รองอัยการสูงสุดมาแทน ถ้ารองอัยการสูงสุดก็ไม่มา ขอให้อัยการพิเศษมาแทนก็แล้วกัน พี่น้องทั้งหลาย ที่เราได้จัดให้มีการประชุมนี้ขึ้น ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เพื่อที่จะได้ปรึกษาหารือกัน ว่าเราจะทำอย่างไร ถึงจะทำความสะอาดกระทรวงทบวงกรมต่างๆลบล้าง อำนาจมืด อิทธิพลของทักษิณชินวัตร หรืออิทธิพลของระบอบทักษิณ ที่ครอบงำกดขี่ข้าราชการในกระทรวงทบวงกรมนั้นๆ ไม่ได้หมายความว่า จะต้องไปจำกัดหรือไปขจัดเขาออกไปนะครับ แต่เราจะได้ ปรึกษาหารือกับข้าราชการผู้ใหญ่เหล่านั้น ว่าทำยังไงถึงจะได้ฟื้นฟูจิตใจ ของบรรดาข้าราชการ ที่รับใช้ทักษิณชินวัตร ให้เปลี่ยนใจมารับใช้แผ่นดินรับใช้ประชาชน เป็นข้าราชการของประชาชน นี่เรียกว่า เป็นการปฏิบัติการ ต่อกลไกอำนาจรัฐ เพื่อให้ข้าราชการได้เป็นไทย ได้เป็นอิสระ มาทำหน้าที่เป็นข้าราชการของประชาชน ไม่อยู่ใต้อานัตของระบอบทักษิณอีกต่อไป พี่น้องทั้งหลาย เราจะใช้เวลาปฏิบัติการครั้งนี้ ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่สิบเก้าซึ่งเป็นวันจันทร์ วันอังคารวันพุธวันพฤหัส วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นการปฏิบัติการใหญ่ ของมวลมหาประชาชน เพื่อที่จะ ได้ประกาศชัยชนะขั้นสุดท้าย คืออำนาจอธิปไตยกลับคืนมาเป็นของประชาชนโดยสมบูรณ์ภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ผมกราบเรียนแล้ว วันนี้เป็นหนังม้วนสุดท้ายจริงๆไม่มีม้วนอื่นอีกแล้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ต้องเป็นวันฉลองชัยชนะของมวลมหาประชาชนเจ้าของประเทศไทยเท่านั้น ปฏิบัติการครั้งนี้ จะสำเร็จได้ ต้องเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของ ประเทศไทย และพี่น้องข้าราชการ ทั้งพลเรือนทั้งตำรวจทั้งทหาร เราได้ใช้เวลาในการต่อสู้มา หกเดือนครึ่งแล้ว ไม่มีใครในประเทศไทย ที่ไม่เคยได้ยิน เรื่องการต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ไม่มีใครในประเทศไทย ที่ไม่รู้ไม่ทราบว่า มวลมหาประชาชนลุกขึ้นต่อสู้คราวนี้ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินจริงๆ เราได้พูด เราได้แสดง เราได้ทำให้เห็น ถึงพลังอันบริสุทธิ์ของมวลมหาประชาชน เราได้แสดงให้เห็นถึงศรัทธาความเชื่อมั่น ของประชาชนชาวไทย ที่มีต่อระบอบประชาธิปไตย และตั้งใจที่จะทำให้ประชาธิปไตยในประเทศนี้ เป็นประชาธิปไตยที่บริสุทธิ์สมบูรณ์แบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ใครที่ไม่มีความสงสัยเรื่องนี้อีกต่อไป ใครที่ตัดสินใจได้แล้ว ใครที่เกิดสำนึกขึ้นในใจตัวเองแล้วว่า เกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง วันนี้ เป็นวันที่จะต้องออกมา เพื่อแสดงความรักชาติรักแผ่นดิน เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ซ่อมแซมรากฐานประชาธิปไตย ที่ถูกระบอบทักษิณทำลายย่อยยับให้มันแข็งแรงขึ้นเพื่ออนาคตของลูกของหลานต้องออกมาร่วมการต่อสู้ด้วยกัน ผมกราบเรียนย้ำ ไม่ต้องผลัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป เพราะนี่เป็นหนังม้วนสุดท้าย และจะไม่มีการนัดหมายอีกหลังวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเรื่องนี้ต้องจบ แล้วไม่ต้องมาตัดพ้อต่อว่า ว่านัดกระชั้นชิดเกินไปแต่งตัวไม่ทันเตรียมตัวไม่ทัน ปฏิบัติการวันนี้ครั้งนี้เก้าวันปฏิบัติการออกมาได้ทุกวัน พี่น้องที่เป็นชาวนา อยากจะได้เงินค่าข้าว ที่นางดอกงิ้วและคณะมันโกงไปนั้น ขับอีแตนมาได้เลย มาเลย ได้นายกรัฐมนตรีของประชาชน จะได้เงินค่าข้าวคืนภายในสามสิบวันผมสัญญา แต่ถ้าท่านไม่ได้มา หรือถ้าท่านไม่มา และท่านนั่งลุ้น ฝันตามไอ้พวกนั้น ว่าจะมีการเลือกตั้ง แล้วพวกมันจะได้มาเป็นนายก แล้วจะมาใช้หนี้ท่าน ผมขอกราบเรียนว่า อย่างน้อยภายในหกเดือนไม่มีวันจะจัดการเลือกตั้งได้แน่นอน ใครที่คิดลุ้นอย่างนั้น ก็ได้โปรดทำใจไว้เสียว่า จะไม่มีนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ต่อไปอีกอย่างน้อยหกเดือน นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะว่างนายกรัฐมนตรีไปหนึ่งปีเต็มๆคิดเอาแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่การข่มขู่ แต่เรียนให้ทราบว่า มวลมหาประชาชนที่มาต่อสู้นี้ ยืนยันกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ ตราบใดที่ไม่มีการปฏิรูปประเทศตามเจตนารมณ์ของประชาชน ไม่มีวันที่จะให้มีการจัดเลือกตั้งได้แน่นอน เพราะไม่ต้องการให้ระบอบทักษิณกลับมาอีก ไม่ต้องการเห็นโจร แก๊งเดิม มาปล้นฆ่าประชาชนและโกงชาติกินเมืองอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้น นี่เป็นโอกาสเดียวและเป็นโอกาสสุดท้าย สำหรับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย และสำหรับพี่น้องข้าราชการทั้งหลาย เรากราบเรียนเชิญชวน ด้วยน้ำใสใจจริงของคนที่รักชาติรักแผ่นดิน และได้ยืนหยัดต่อสู้ เป็นแนวหน้าให้กับคนทั้งประเทศมาหกเดือนครึ่งแล้ว วันนี้ถึงเวลาที่ทัพหลวง ต้องออกศึกแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าเห็นด้วยต้องออกมาเฉยไม่ได้แล้วเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้าย มีพี่น้องประชาชน บางท่านบางกลุ่ม มาต่อว่าผม นัดทุกครั้งไปทุกครั้ง ไม่มอบหมายภารกิจอะไรให้เลย ได้แต่ไปชุมนุม กลับไปเดินไปเดินมาอยู่ทั่วกรุงเทพ ผมกราบเรียนว่า ไอ้ที่ท่านมาชุมนุมนั่นแหละ ไอ้ที่ท่านมาเดินขบวนนั่นแหละ มันเป็นภารกิจ ที่สำคัญ